ตอนนี้เรากำลังขี่จักรยาน
ไปทำเวิร์กช็อปเขาสอนทำผ้า
ย้อมผ้าด้วยใบสัก
ย้อมผ้าด้วยใบสัก
ดีค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ บ้านหอพญา Chiang Saen นะคะ
เข้ามาเชียงแสนเรารู้สึกมีความขลังฮะ
ค่ะ
มีเมืองเก่ามีพระเก่ามีวัดเก่า
อายุเป็นพันปีแล้วไม่ใช่น้อยๆนะแล้วรุ่นราวคราวเดียวกับเมืองหริภุญชัย
แต่เชียงแสนเนี่ยอาจจะพูดถึงน้อย เพราะว่าเชียงแสนเป็นล้านนาอาณาจักรหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะล้านนาเราเนี่ยค่ะ เชียงแสนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสยาม
ที่เหยียบให้เบาๆเนาะแค่คือตัว ผานไถที่ตั้งอยู่บนเตาไฟเรียกว่าขางขางคือการย่างบนเตาไฟ ตรงนั้นเป็นเกาะเขาเรียกว่าเกาะใหญ่หรือเกาะหลวง
ไหนครับตรงนู้นเหรอครับ
ครับที่เป็นสีเขียวตรงเรือแล่นอยู่นะครับ
เกาะใหญ่
คนลาวก็พยายามทำถนนเพื่อจะเชื่อมต่อกับเกาะใหญ่
วัดเขาป้านนะฮะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีแล้วหนึ่งในสี่วัดที่มีพระอยู่นะครับที่ว่าการอำเภอเชียงแสนเป็นวิวคุ้งน้ำพอดี
คนก็สองที่ลงได้ที่อยู่ตรงบนนั้นก็คือยกขึ้น มองไปด้านทิศใต้ก็จะเห็นวัดพระธาตุผาเงา ถ้ามองจากบนนู้นมาจะเห็นเมืองเชียงแสนทั้งหมดเลย อันนี้เป็นตลาดตอนเช้าของคนเชียงแสนเชียงแสนและตำบลรอบนอกก็จะมาจับจ่ายใช้สอยที่นี่
กาแฟ
แล้ววัดเนี้ยสร้างในพระราชวังซึ่งเป็นศิลปะของล้านช้าง พวกพญานาคอะไรก็ช่วยกันดันหินขึ้นมากั้นน้ำแล้วก็แพของท่านก็ลอยมาติดตรงนี้ วัดป่าสักจะเป็นวัดที่รวมศิลปะของห้าชาติ มีจีน พม่า เขมร สุโขทัย หริภุญชัยรวมอยู่ในเจดีย์องค์นี้
ครับ
เป็นเจดีย์ที่งดงามที่สุด เป็นศิลปะปูนปั้นที่ลงตัว อายุประมาณ หกร้อย กว่าปีครับ
อืม
สร้างในสมัยพญาแสนภู ซึ่งเป็นหลานพญามังราย สังเกตดูเสาจะเป็นเสาศิลาแลงที่เป็นศิลปะของจีนก็คือลายลายดอกโบตั๋นกับลายดอกบัวที่อยู่ ตรงฐานพระครับ